สมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบหก เดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยช่องสามนะครับดาวศึกเจ้ามวยไทยซึ่งจะทำการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่องสามเป็นผู้ถ่ายทอดสดประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีประมาณนี้นะครับเนี่ย สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกที่ผมนำขึ้น YouTube ก็ต้องบอกกันทุกครั้งนะครับว่าท่าน ที่เข้ามาฟังแล้วนี่ถ้าเกิดว่า เห็นว่า น่าจะเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับนะก็กดติดตาม ไว้นะครับนะกด Subscribe กดแจ้งเตือนนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้นะครับนะก็จะลงให้ประมาณสัปดาห์ละห้าคลิปนะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับเป็นคลิปที่สองคือผมทำข้อมูลมวยตอนนี้ วันพฤหัสเนี่ย ข้อมูลมวยทรงนักมวยทุกคู่ที่จะชกกันในวันเสาร์อาทิตย์นี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็พอทำข้อมูลมวยตรงนี้เสร็จให้กับสมาชิกเสร็จนี้ก็จะทยอยขึ้นช่อง YouTube ให้เรื่อยๆนะครับนะทยอยขึ้นช่อง YouTube เพราะว่าการที่ผมจะนำข้อมูลมวยชั้นเชิงมวยก่อนชกมาขึ้น YouTube นั้นจะต้องผ่านการวิเคราะห์หลายขั้นตอนนะครับเพราะว่าเป็นการวิเคราะห์ที่จริงจังและก็สามารถที่จะเชื่อถือได้นะครับไม่ใช่ว่า วิเคราะห์เอาสนุกสนานเอามันเฉยๆนะไม่ใช่นะครับนะเพราะว่าของผมนั้นข้อมูลมวยทุกอย่างที่นำขึ้นนี้ก็เป็นข้อมูลมวยที่สามารถอ้างอิงได้และก็เป็นข้อมูลที่ผมเก็บ ข้อมูลมวยนักมวยด้วยตัวเองนะครับ ก็ต้องบอกกันทุกครั้งครับว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับมาวิเคราะห์ตามทรงมวยจริงๆครับนะเพราะว่าผมมีหลักในการทำงานวิเคราะห์แบบนี้มาแล้วแปดปีท่านใดที่ไม่ชอบนะครับไม่ชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็ข้ามไปครับนะข้ามไปนะเพราะว่าสมาชิกผมชอบอะนะยังไงก็ต้องทำตามที่สมาชิกผมชอบก็แล้วกันนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามวยที่ผมชี้ตัวเล่นก่อนชกผิดพลาดก็อย่าได้เสียกำลังใจครับผมก็จะทำการบ้านจะวิเคราะห์สืบค้นศึกษาข้อมูลเพิ่มขึ้นเพื่อให้มีความแม่นยำมากขึ้นและก็ลดความผิดพลาดในครั้งต่อๆไปนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับพักยกเจ็ดเจ็ดผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าด้วยครับนะ P A K Y O K เจ็ดเจ็ด นะการันตีว่าเป็นเว็บที่ให้ความยุติธรรมกับลูกค้ามากที่สุดแล้วก็มีราคาระหว่างพักยกให้ลุ้นกันด้วยนะครับนะแล้วก็ราคาที่ใช้ กับสมาชิกก็เป็นราคาในเวทีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่เข้าไปลุ้นไปเชียร์นี่เราจะเห็นเพื่อนร่วมทีมนะร่วม ที่ลุ้นเชียร์กับเราด้วยนะครับเป็นหมื่นๆนะเป็นหมื่นๆคนเลยนะเพราะฉะนั้นเว็บนี้ก็ถือว่ามีความเป็นมาตรฐานและก็ได้รับความนิยมอย่างที่สุดในเวลานี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดนะครับนะให้ผม ชี้ตัวเล่นก่อนชกถ้าชนะ สี่ศูนย์ ก็ ถ้าชนะ สี่ศูนย์ นี่จะได้รับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับเมื่อวานนี้ผมนี่เฉียดฉิวมากครับก็ถือว่าเสียดายมากๆเพราะว่าเมื่อวานชี้ตัวเล่น ก่อนชก ไว้ ชนะ สามศูนย์ แล้วนะชนะ สามศูนย์ แล้วก็มาคู่เสกสรรนี่ผมให้น้ำเงินนะครับ เพราะผมไม่เชื่อว่ามวยเนี่ยจะแดงจะชนะทั้งสี่คู่ก็ดูตามสายตาผมดูว่าอย่างน้อยๆมาเทียบไม่น่าแพ้เลยเมื่อคืนนะครับ แต่กรรมการให้แพ้ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าไม่ดราม่าแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามาเทียบชนะนี่ผมก็จะได้โบนัสหนึ่งกำปั้นไปด้วยนะครับสมาชิกก็จะได้ร่ำรวยไปด้วยนะครับแล้วก็ ก็ไม่ว่ากันนะก็ไม่ว่ากันก็ยอมรับการตัดสินของกรรมการนะครับว่าจะตัดสินแบบใดๆแต่ว่าคู่นี้ก็ดราม่ากันเยอะพอสมควรนะครับ ก็มาว่ากันที่มวย ศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยง สิบห้า จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่องสามถ่ายทอดสดนะครับคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรลำพูน บำรุงสิทธิ์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์สำหรับทางด้านของชาญยุทธนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างที่จะสูงยาวใกล้เคียงกันสู้มวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับลูกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน อาวุธมวยไทยนี่ก็ถือว่าหลากหลายนะชกมวยจุกจิกอะนะชกมวยจุกจิกเป็นมวยที่ชกยากคนหนึ่งครับสำหรับทางด้านของชาญยุทธนะครับ ทรงมวยนี่ก็ดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นนะครับในช่วงหลังแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าจัดจ้านนะเป็นมวยที่เตะซ้ายหน้าซ้ายหน้าได้เก่งเลยหมัดศอกก็ดูว่าออกอันตรายที่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเทนี่ก็ถือทำมาดีนะเป็นมวยที่เป็นมวยที่เหลี่ยมเชิงดีครับนะเหลี่ยมเชิงดีชกตั้งรับเก่ง ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวเร่งสู้เขาในก็ถือว่าทำได้ดีคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงก็แรงลึกเลยถ้าขึ้นคอได้คู่ชกนี่จะแก้ไขยากเลยนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสองสู้อันตรายครับในสมองมาดีวัดจิตปัจจัยก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้าน ชาญยุทธก็ชก สูงประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบแปดชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสักสี่สิบครั้งแล้วนะครับเคยชนะน็อกคู่ชกสองครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกสองครั้งอายุยี่สิบปี จากจังหวัดอุบลนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันแหละทรงมวยก็ฝีมือผู้บนเข่าในรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน แต่ดูว่าจะชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยครับสำหรับทางด้านของ ฝ่ายน้ำเงิน อาวุธหลักนี่แข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้านี่ถือว่าออกพอใช้ได้นะยังไม่แข็งมากครับซ้ายหน้าขวาหน้านะครับนำหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกเทียนแรงมากๆครับเตะได้ต้องซ้ายต้องขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักลำเตะนึงก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน ประกบใน ประกบในนี่ผมดูว่าจะเป็นรองทางด้านของผู้ชกเล็กน้อยนะครับนักกดแขนไล่แขนแต่งตัวก็ก็ถือว่าแต่งตัวไวใช้ได้ครับนักสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้แล้วคอตีเหนียวขวาในซ้ายดันแทงก็แรงด้วยใช้ได้เลยนะมีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อะไรดูตัวสมองโมเดลวัตถุปัจจุบันกันเราส่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่สิ่งที่ผมเห็นว่าเป็นรองวงในก็คือในเรื่องของเหลี่ยมนะในเรื่องของเหลี่ยมเหลี่ยมเข้าในนี่ผมรู้ว่าจะเป็นรองทางด้านของผู้ชกเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรลำพูนบรรงสิทธิ์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี สูงประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรจากลำพูนชกเวทีมวยกรุงมาประมาณสัก ยี่สิบ ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก ห้า ครั้ง แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีมวยกรุงมาก่อนเมื่อคู่นี้ผมเชื่อว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ เมื่อคู่นี้เคยชกกันมาแล้วสองครั้งนะครับก็เป็นการผลัดแพ้ผลัดชนะกันคนละหนึ่งครั้งนะครับสำหรับทางด้านของชาญยุทธเมื่อชกกับมวยซ้ายก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะนะครับก็พอที่จะอนุมานได้ว่าทางด้านของชาญยุทธไม่แพ้มวยซ้ายนะครับนำมาเจอกันใหม่ในสถานการณ์ แบบนี้นะครับนักรูปเกมก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับนะแต่ส่วนตัวผมนี่ยังเห็นว่าทางด้านของฝ่ายแดงครับชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เหตุที่ให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่ามวยคู่นี้มันเคยแพ้ชนะกันมานะครับแต่ว่าทางด้านของชาญยุทธนี่ ชนะขาดอ่ะนะล่าสุดนี่ชนะขาดเลยเพราะว่าเพราะว่าเหลี่ยมดีกว่านะเหลี่ยมของทางด้านของชาญยุทธนั้นดีกว่าทีเนี้ยมามาชกกันที่มาชกกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหน้าเสือของทางด้านเพชรลำพูนบรรงสิทธิ์จะดีกว่านะครับนะแต่ผมวิเคราะห์มวยตามชั้นเชิงมวยอย่างเดียวก่อนนะครับตามชั้นเชิงมวยอย่างเดียวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมวยขึ้นเวทีผมภาคมวยอยู่นี่ก็จะบอกสมาชิกในในหูในสายอยู่แล้วว่าบรรยากาศแบบไหนอย่างไรนะครับนะแต่ถ้าวัดกันที่ฝีมือจริงๆนะครับไม่อาศัยหน้าเสือนี้ผมก็ยังดูว่าทรงมวยของทางด้านของชาญยุทธดีกว่านะครับนะให้ทางด้านของชาญยุทธ จะชนะนัดนี้ในอัตราสัดส่วน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชี้ชี้ตัวเล่นก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายแดงชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสองฝั่งโขงเอเบกรุ๊ปพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชาติมังกรชอห้าพยัคฆ์มวยคู่นี้ก็เรทเปิดมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงสองฝั่งโขงก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนเขาในบูสุดุดันยันห้ายกระบุของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกม ก็ดูว่ามีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง อาวุธหมัดหลักแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้าออกได้ดีเลยหมัดต่อแม่นศอกอันตรายครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเป็นมวยที่สองแข้งสองกาดด้วยนะครับนะ กาดซ้ายได้กาดขวาได้ด้วยนะครับนะก็จังหวะนอกนี่จะจะไวกว่าด้วยนะจะไวกว่าแล้วก็เหลี่ยมนอกหักลำเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเดินหนักๆแรงๆนี่จะไม่มีแกว่งนะไม่ไม่สะดุ้งสะเทือนนะครับเวลาโดนหนักๆแรงๆนะครับ ถ้าทรหดนั้นดีกว่า เดินมวยก็มีอาวุธนำครับแต่ตอนนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปได้สู้เข่าในก็ถือว่านำยกคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ตีเจ็บเลยนะขวางหน้านี่ถือว่าเจ็บเลยแล้วก็มีเหลี่ยมนะเหลี่ยมในก็หักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตราย ในยุคปฏิตัวข้าสมองมาดีวัดจิตใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ขยันออกอาวุธตลอดทั้งเกมนะครับสำหรับทางด้านของแดง ข้อมูลทางด้านเทคนิคของสองฝั่งโขงนี่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากหนองคายนะครับนะชนะมาแล้ว สิบ ครั้งติดต่อกันนะครับชนะมาแล้ว สิบ ไฟต์ติดต่อกันก็ถือว่าฟอร์มกำลังสดกำลังแรงมากๆเลยชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก สามสิบ ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมเชื่อว่าทางด้านของสองฝั่งโขงน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชาติมังกรชห้าพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะ เสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ อาวุธมวยหลักในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีนะหมัดต่อแม่นหมัดศอกในออกเป็นชุดๆเตะทีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยดุดันขยันอาวุธแล้วก็มีอาวุธนำด้วยนะครับนะคือเตะต่อยเข้าไปนะครับนะเตะต่อยนำลำรัดมัดตีกดแขนไล่แขนวงในแต่งตัวช้ากว่าเล็กน้อยนะครับนะ แต่ว่ามีลูกตั้งแขนลูกขวางหน้ายัดไส้ดันแทงก็ถือว่าทำได้ดีเลยมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายเนียบติดตัวก็สมองมาดีวัดเจอที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปลายปลายนี่มียุบมีย่นมียอมนะครับนะดูว่าถ้าตลอดนี้จะเป็นรองเพราะว่าโดนอาวุธหนักๆแรงๆนี่จะมีวูบวาบเรรวนครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินโดยเฉพาะดูว่ามวยคางกระจกนิดนึงนะ คางกระจกหรือว่า กรามอาจจะไม่ดีนะเพราะว่าโดน โดนหมัดนี่ก็หล่นบ่อยแล้วก็โดนเตะก้านคอนี่ก็หล่นบ่อยด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้าตลอดความแข็งแรงอาวุธทีต่อทีนี่ผมดูว่าจะเป็นรองของทางด้านฝ่ายแดงนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็คงจะคู่คี่สูสีกันในช่วงต้นๆนะครับนะแต่ว่ายืดเยื้อกันไปมาถ้าเกิดว่าปล้ำฟัดตีกันวงในทางด้านฝ่ายแดงไม่เคยแพ้นอกใครมาก่อนเชื่อว่าทางด้านฝ่ายแดงมันต่อยไม่หล่นนะ นะพอต่อยไม่หล่นสองฝั่งของปล้ำรัดฟัดตีวงในไปเรื่อยดูว่าปลายๆทางด้านของสองฝั่งโขงดีกว่า ผมเองก็ให้ทางด้านของสองฝั่งโขงครับจะชนะมีให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในแต่ละสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวเล่นก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายแดงสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะครับ การที่ผมให้เปอร์เซ็นต์แนบท้ายมาด้วยนะครับในในความเห็นส่วนตัวว่าใครจะเป็นผู้ชนะนั้นสมาชิกหรือว่าท่านที่ฟังอยู่ก็จะได้ ได้มีได้ได้เห็นถึงความมั่นใจของผมในมุมมองของผมในมุมมองส่วนตัวของผมว่าผมให้ความมั่นใจกับนักมวยคนไหนมากที่สุดคนไหนรองลงมาคนไหนคู่คี่สูสีอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการ วิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกให้ให้ทุกท่านเข้าใจกันง่ายๆนะครับนะสำหรับท่านใดที่ ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้นะครับนะข้อมูลมวยเป็นรองเขา จังหวะการเล่นในช้ากว่านะครับนะสนใจ อยากจะอยากจะฟังผมภาคมวยซึ่งผมเองนี่จะชี้เล่นก่อนชกทุกคู่นะครับนะขึ้นไปให้เล่นเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าใครที่ฟังมวยหูแล้วให้ไปลุ้นไปเชียร์ยกสองยกสามค่อยเชียร์เล่นไม่เสียไม่ได้เปรียบใครนะครับเพราะว่า ในตู้ทุกคนดูทีวีเครื่องเดียวกันอ่ะแล้วก็ทุกคนก็มีหูเช่นกัน เพราะฉะนั้นผมพยายามชิงความได้เปรียบว่าขึ้นไปเราเล่นเลยเล่นก่อนเลยจะได้ราคาดีแล้วก็มีมีติดง่ายด้วยนะครับ เพราะว่ามวยยังไม่ชกอ่ะ มวยยังไม่ชกยังไม่มีใครเห็นว่ารูปเกมเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะเราร้องไปเราร้องไปแดงนี่เดี๋ยวก็ต้องมีคนสวนสวน น้ำเงินมานะครับเพราะฉะนั้นผมจะชิงจังหวะตรงนี้นะครับให้สมาชิกของผมนี่เล่นก่อนเพราะว่าผมศึกษาชั้นเชิงมวยก่อนชกให้ก่อนทุกคู่อยู่แล้วนะครับนะการที่ การที่มวยหูชี้เล่นก่อนชก ก่อนนะครับนะมีน้อยมากครับนะบอกได้เลยว่าท่านที่ฟังมวยหูมาเยอะแยะนี่ ชี้เล่นก่อนชกแบบผมนี่จะมีน้อยเพราะว่าจะใช้เวลามากในการศึกษาชั้นเชิงมวยนั้นมากนะครับ ส่วนมากก็จะจะให้มวยชกก่อนแล้วค่อยค่อยบอกนะครับนะหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ชี้เลยแต่ว่าของผมการันตีว่าชี้ตัวเล่นก่อนชกนะครับถ้าเกิดว่าชอบแบบชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่ รู้ทรงนักมวยทุกคนภาคมวยด้วยสมองสมาชิกเสียยากแล้วก็ไม่ลุ้นไม่เล่นการพนันนี่ก็สามารถที่จะสมัครกันได้ครับนะมวยหูก็เดือนละ หนึ่งพัน มวยหูทดลองฟังรายสัปดาห์ก็สามร้อยบาท รายเสียงสี่ร้อยรายเสียง วี ไอ พี ภาคด้วย ห้าจี นะครับหนึ่งเครื่อง ห้าจี นี่ก็เจ็ดร้อยบาทแล้วก็มวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีก็ สองพัน บาทนะครับสนใจก็สมัครผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก การันตีว่าเมื่อเป็นสมาชิกกันแล้วก็จะได้รับการดูแลจากผมและทีมงานอย่างดีที่สุดนะครับ คู่ที่สามครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านประแดงฉลามขาว พี เค แสนชัยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนาวาเอกสิทธิ์เชษฐ์บุญธรรมมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์สำหรับทางด้านของฉลามขาว พี เค แสนชัยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวแต่ว่าเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือผู้บุญเข่าในครับรูปรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง อาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าออกได้จัดเลยนะหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับถือได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักลมเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีทรงมวยนี่ก็ดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงเลย ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเด้งสู้ข้างในก็ถือว่าทำได้แล้วคอตีเหนียวขวาในเสื้อดันแทงก็ถือว่าแรงลึกเลยมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายครับในตัวสมองมวยดีอุบัติเหตุใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของฉลามขาวพีเคแสนชัยปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีจากโคราชนะครับนะช่วงไปที่มันกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก ยี่สิบห้า ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในชีวิตการชกมวยของตัวนักมวยด้วยนะครับนะช่วงนี้นี่ฟอร์มกำลังสดกำลังแรงชนะมาแล้วแปดไฟต์ติดต่อกันนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนาวาเอกสิทธิบุญธรรมก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างที่จะสูงยาวได้เปรียบ ทรงมวยเข้าฝีมือบูบุญเข่าในครับทุกรับได้เก็บการวุฒิของคุณเจ้าก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเช่นกันแต่ผมดูว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับ อาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นกับซ้ายหน้านี่ตัวออกได้จัดจ้านเลยนะหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับนาทีได้ทั้งแท่งทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเลยทรงมวยที่นี่ก็ดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงทั้งห้ายกด้วยนะครับนะประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวแดงสู้เข้าในก็ถือทำได้ดีคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงก็แรงลึกเลยแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเททิ้งวงในนี่ก็ถือว่าทำได้ดีหมุนบิดกระชากลากตีก็ถือว่าทำได้สวยงามเลยมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายครับในตัวสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ท่าทรหดหรือว่าการยืนระปลายๆก็ดูว่าจะมั่นคงนะครับในทั้งคู่ก็คงจะมั่น มั่นอกมั่นใจแล้วก็ ทั้งคู่นี่ก็คงจะยืนระยะกันครบห้ายกนะครับทางด้านฝ่ายแดงไม่เคยแพ้นกไข่มาก่อนนี่เชื่อว่าทางด้านฝ่ายแดงน่าจะยืนครบห้ายกอยู่แล้วนะครับนะข้อมูลทางด้านเทคนิคของนาวาเอกสิทธิบุญธรรมชกไปที่เมืองกรุงมาเยอะกว่าประมาณสักหกสิบครั้งได้เคยชนะน็อกคู่ชกสิบสองครั้ง เพราะว่ามีหมัดมีศอกที่อันตรายมากๆนะครับนะก็เลยชนะน็อกคู่ชกได้เยอะกว่าแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงหนึ่งครั้งในยกที่สี่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรจากอุบล มวยคู่นี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับนะแต่ว่าผมยังเห็นว่าทางด้านของนาวาเอกสิทธิบุญธรรมครับ ซึ่งได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่ากระดูกมวยบูมวยการผ่านมวยดีกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนั่นเนื่องจากว่าทางด้านของฉลามขาวไม่ใช่มวยเดินติดตัวนะครับเป็นมวยฝีมือนะทำให้ทางด้านของนาวาเอกนั้นไม่เหนื่อยพอไม่เหนื่อยปลายๆนี่ผมดูว่าสู้ได้นะครับนะพอสู้ได้ปุ๊บนี่จังหวะของทางด้านนาวาเอกต้องดีกว่าเพราะว่าสูงยาวกว่านะครับแล้วก็ ฝีมือมวยวงนอกผมดูว่าไม่เป็นรองนะครับนะก็ดูว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆด้วยสมองมวยและก็รูปร่างที่ได้เปรียบนะครับให้สัดส่วนที่ทางด้านของนาวาเอกสิทธิบุญธรรมจะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุที่ให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าทางด้านของนาวาเอกนั้นก็เป็นมวยมาเสริมแทนนะครับนะทางด้านของฉลามขาวนี่เปลี่ยนคู่ชกมาแล้วสอง สองสามคนนะจนมาจบที่ทางด้านของนาวาเอกสิทธิบุญเชฟบุญธรรมแต่ว่าเป็นการแทนแบบรู้ตัวนะครับแล้วก็นักมวยนี่ก็จะซ้อมอยู่ตลอดด้วยนะครับซ้อมรอรายการอยู่ตลอดด้วยก็ดูว่าถ้าการเตรียมตัวไม่เป็นรองมากนี่ฝีมือมวยกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยทางด้านนาวาเอกนั้นดีกว่านะครับนะคู่นี้ก็เลยให้ทางด้านของนาวาเอกน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะชี้ตัวเล่นก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของนาวาเอกสิทธิเชฟบุญธรรมนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงโนริสันภูเก็ตไฟคลับพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสุดรักปากบางคาข้าวนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ สำหรับทางด้านของโนริสันก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะเป็นรองนะประเภทกำยำล่ำสันหนาตันเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจน ทรงมวยในประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายกระบุตของชกท่าดวลชวนแรกตลอดเกม อาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าออกพอใช้ได้ครับหมัดหนักต่อแม่นศอกอันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเตะทิ้งดูว่าจะเป็นรองทางด้านของคู่ชกนะครับ เดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้ก่อนในก็ถือทำได้ลูกคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้เดินแทงนี่ก็ถือว่าทำใช้ได้ละพอมีนะครับนะเพราะว่าเป็นนักชกต่างชาตินะครับ นะแล้วก็เหลี่ยมในดูว่าจะเป็นรองนะแต่ว่ามีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายครับในตัวสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านนอริสันภูเก็ตไฟคลับปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรจากบราซิลนะครับนั่นเป็นนักชกจากบราซิลชกเวทีเมืองกรุงมา สิบห้า ครั้งเคยชนะน็อกผู้ชกสามครั้งเป็นการชนะน็อกภายในสามยกทั้งหมดเลยแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้เชื่อว่าทางด้านของนอริสันน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับสำหรับมวยไทย สำหรับมวยไทยห้ายกของช่องสามนัดนี้นี่เชื่อว่าน่าจะยืนระยะครบกันทั้งห้ายกทุกคู่นะครับเพราะว่าสถิติการแพ้น็อกของแต่ละคนนั้นน้อยมากบาง บางคู่ในบางคนนี่อาจจะไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนเลยในชีวิตในเวทีเมืองกรุงนะครับนะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าน่าจะชนะน็อกกันยากทั้งสี่คู่น่าจะยืนระยะกันครบห้ายกทั้งสี่คู่นะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกทางด้านของคู่ชกสุดรักปากบางค้าข้าวนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นมวยมาเสริมแทนนะแทนวูคองนะครับนะสำหรับทางด้านของสุดรักนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบเลยทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บกันอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ทางฝั่งด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับ อาวุธบทหลักๆในแข้งซ้ายแม่นแข้งซ้ายนี่แม่นยำหนักแรงมากๆเลยนะครับทางแข้งขวาหน้านี่ออกได้ดีเลยหมัดหนักต่อแม่นศอกอันตรายครับถือได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งจะทำได้ดีกว่า ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวเร่งสู้เขาในก็ถือทำได้คอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงและลึกตั้งแขนและยัดเข้าไปนี่ก็ถือว่าทำได้เก่งเช่นกันประเภทไม่ต้องขึ้นคอก็ตีเข่าได้ครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็มีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายครับนี่สมองมวยดีวัดจิตเพชรก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสภาพร่างกายนี้ผมรู้ว่าเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงแน่นอนเพราะว่าเป็นมวยมาเสริมแทนอาจจะยุบปลายๆได้นะครับแต่ฝีมือมวยกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นดีกว่า สำหรับข้อมูลทางด้านเทคนิคของสุดรักปากบางคาข้าวปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีจากจังหวัดสงขลานะครับชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสักสิบห้าครั้ง สิบห้า ครั้งนะครับนะเคยชนะน็อกทั้งหมดเคยชนะน็อกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สี่ทั้งสองครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกหนึ่งครั้งในยกที่ห้าได้นับก่อนด้วยนะครับแต่ว่ายกสุดท้ายเป็นลมยืนไม่อยู่นะก็ดูว่าสภาพร่างกาย จะไหวหรือไม่ครับสำหรับนัดนี้นะครับซึ่งเป็นมวยมาแทนแล้วก็ชกกลางวันที่ช่องสามด้วยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ถ้าวิเคราะห์ตามชั้นเชิงมวยทรงมวยนี่ทางด้านของสุดรักปากบางขาเข้านี่ดูว่าจะดีกว่านะครับนะเพราะว่ากระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าทางด้านของสุดรักนี่จะชกทรงมวยนี่จะคล้ายๆกับทางด้านของเพชรลำพูนบำรุงศิษย์นะครับนะซึ่งทางด้านของโนริสันนั้นแพ้คะแนนให้กับทางด้านของเพชรเพชรลำพูนบำรุงศิษย์ขาดลอยสู้กันไม่ได้นะครับนะเพราะว่า เพชรลำพูนก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายแล้วก็หมุนวนออกเตะซ้ายแล้วก็หมุนวนออกดูทำให้ทางด้านของ โนริสันนี่ไปไม่เป็นเลย มาเจอกัน มาทางด้านของโนริสันมาเจอสุดรักก็ดูว่าฝีมือมวยทางด้านของสุดรักจะดีกว่าทางด้านของเพชรลำพูนด้วยนะครับนะก็คงจะเตะซ้ายฉากออกเตะซ้ายบนออกนะครับทางด้านของโนริสันน่าจะลำบากในช่วงต้นๆถ้าเกิดว่าโนริสันจะชนะได้ต้องพลิกชนะในยกท้ายๆด้วยสภาพร่างกายที่ดีกว่านะครับนะส่วนตัวผมพิจารณาแล้วก็ให้ทางด้านของสุดรักครับนะสุดรักปะบังข้าวมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุที่ให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเห็นว่าทางด้านของสุดรักเป็นมวยมาแทนปลายๆอาจจะมียุบมีย่นได้นะครับเพราะว่ามวยคู่นี้ผมให้ผมชอบมวยแทนอ่ะนะผมชอบมวยแทนปกติผมไม่ค่อยชอบมวยแทนเพราะว่ามวยแทนในการเตรียมตัวฟิตซ้อมนั้นเป็นรองอยู่แล้วแต่ว่าผมชอบมวยแทนเพราะฉะนั้นฝีมือมวยของทางด้านมวยแทนจะต้องดีกว่านะครับนะมวยคู่นี้ไม่ต้องคิดมากครับนะขึ้นไปก็ใส่ไปเลยครับที่ทางด้านของสุดรักปากบางขาข้าวนะครับนะ สถิติการแพ้น็อกเพียงครั้งเดียวในเวทีเมืองกรุงเป็นการแพ้น็อกแบบเป็นลมด้วยนะครับไม่ได้โดนอาวุธของคู่ต่อสู้นะครับนะดูว่าทางด้านของโนริสันไม่น่าจะเอาลงในสามยกแรกนะครับนะเข้าก่อนออกตัวนำมีราคาสี่ห้าหนึ่งก่อนนะครับนะผมเชื่อว่ามีราคาถึงห้าหนึ่งอ่ะพอได้ราคาห้าหนึ่งแล้วก็แต่งตัวมาลุ้นทางด้านโนริสันก็ไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่าเรามีหน้าที่ เอาเงินหาเงินเข้ากระเป๋าอย่างเดียวอ่ะแพ้ชนะเป็นเรื่องของนักมวยไม่ใช่เรื่องของเรานะครับหน้าที่ของเราคือหาเงินเข้ากระเป๋าอย่างเดียวนะครับนะก็มวยคู่นี้ผมให้ ชี้ตัวเล่นก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของสุดรักปากบางขาข้าวนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับรายการศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่สิบแปดพฤศจิกายนหกห้าถ่ายทอดทางช่องสามก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพรรคโชคจิตเจ็ดผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการนะครับนะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนให้ผมทำคลิปขึ้นทางช่อง YouTube สัปดาห์ละห้าคลิปนะครับของผมจะแตกต่างจากคนอื่นนะครับก็คือ ก็คือสนับสนุนให้ทำคลิป YouTube ขึ้นให้ให้ทุกท่านได้เข้ามาฟังกันนะครับเพื่อให้วงการมวยของเรานั้นต่อไปได้แล้วก็มีความคึกคักกันมากขึ้นนะครับนะใครที่เข้ามาใหม่ๆยังไม่มีตัวลุ้นตัวเชียร์ตัวช่วยนะครับนะไม่รู้จะเอาข้อมูลที่ไหนก็ฟังข้อมูลจากผมซึ่งเป็นข้อมูลโดยละเอียดนะครับนะข้อมูลที่ละเอียดและจริงจังด้วยนะครับเพราะว่าเวลาผมพากย์มวยก็ใช้ข้อมูลนี้ในการพากย์มวยให้กับสมาชิกด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าไม่ได้วิเคราะห์มานี่จะพากย์มวยแบบผมไม่ได้นะครับใครก็ตามแต่นะครับนะเพราะว่ามวยมันมีเยอะนะเพราะฉะนั้นจะต้องวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกมาอย่างละเอียดนะครับถึงจะพากย์มวยแบบผมได้นะครับนะ ก็ ผู้ใหญ่ใจดีก็ พักยกเจ็ดเจ็ดนะครับนะพักยกเจ็ดเจ็ดสนับสนุนให้ผมทำคลิปให้ฟังกันนะครับถ้าไม่สนับสนุนผมก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะครับไม่ได้ทำคลิปขึ้น YouTube อาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรแต่ว่าพอมีผู้สนับสนุนให้ทำผมก็ทำให้ตลอดทุกสัปดาห์เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยก็มวยหูเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับรายเสียงก็สี่ร้อยก็สามารถติดต่อผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก กันได้เลยนะครับนะ ผมพากย์มวยแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะหาฟังได้ตามช่อง YouTube นะครับนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าฟังผมแล้วสู้เขาไม่ได้นี่ก็ต้องก็ต้องหยุดคิดนิดนึงว่าทำไมสมาชิกผมซึ่งมีเยอะแยะเขาอยู่เขาฟังกันได้นะครับนะเขาสู้กันได้เพราะว่า สมาชิกผมนั้นต่อสู้กับมวยหูเจ้าดังๆทั้งสิ้นนะครับในตู้นะครับนะแต่ว่าเขาก็อยู่กับผมกันมาได้ปีนี้เป็นปีที่แปดแล้วนะครับนะขอบคุณกำลังใจที่สนับสนุนผมด้วยดีตลอดมาทำให้ผมมีกำลังใจที่จะวิเคราะห์มวยก่อนชกให้ได้ สี่ศูนย์ ทุกช่องนะครับนะสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้ช่องเดียวแล้วก็ได้ สี่ศูนย์ ช่องเดียวแล้วก็ที่เหลือก็ สามหนึ่ง แทบทุกช่องเลยนะครับก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานนะครับนะ ก็สัปดาห์นี้ก็หวังว่าจะชนะ สี่ศูนย์ นะจะจะมีชนะ สี่ศูนย์ บ้างเพื่อให้สมาชิกได้ มีความสุขกันนะครับ happy happy กันนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ